สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการปั๊มผู้ติดตามใน TikTok แบบฟรีวิธีใหม่ปี 2024 กันนะคะ ขั้นแรกค่ะเข้า Google แล้วค้นหาคำว่า www.tumhai-thai.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-thai.com จากนั้นกดค้นหาแล้วเลือกเข้าเว็บไซต์ tumhai-thai.com กดเข้าไปกดสมัครใช้งานแล้วกรอกข้อมูลได้เลยนะคะ หน้ากรอกข้อมูลค่ะก็จะมีชื่อผู้ใช้ซึ่งเราสามารถตั้งเองได้เลย ใส่อีเมลใส่รหัสผ่านเป็นเลข 8 ตัวและกดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ จากนั้นกดสมัครใช้งานได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะอยู่ที่หน้าของคำสั่งซื้อใหม่ให้ดูหัวข้อแรกค่ะหมวดหมู่ เลือกคำว่าบริการที่เปิดให้ทดลองฟรีนะคะ แล้วก็หัวข้อบริการค่ะ เลือกคำว่าเพิ่ม follow TikTok ฟรีนะคะ จากนั้นนำลิงก์โปรไฟล์ TikTok ที่ต้องการเพิ่มมาใส่ ใส่จำนวนแล้วกดส่งได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แค่นี้เลยเราก็ไปเช็คยอดกันได้เลยนะคะ เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ที่เราสั่งงานไปค่ะ ดูว่ายอดเริ่มมีผู้ติดตามเท่าไหร่ จากนั้นก็กด refresh พอ refresh แล้วนะคะ ก็จะเห็นได้เลยค่ะว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจริงด้วยนะคะทุกคน ถ้าใครอยากได้ยอด follow TikTok ฟรีๆแบบนี้เข้าไปได้เลยค่ะ ที่ www.tumhai-thai.com สะกดแบบนี้นะคะ www.tumhai-thai.com ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด sub ไว้ด้วยนะคะ